Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพบกับพวกเราเช่นเคยผมกับรายการ Rakball Live ผมวันนี้วัน พฤหัสกำลังคิดอยู่ว่าวันอะไรวันศุกร์
มันหยุดนึกว่าเป็นเพราะวันนี้มันหยุดไหนนึกว่าวันเสาร์
ใช่ นะครับผมวันนี้วันพฤหัสที่2 สิงหาคมนะผมก็เป็นวันอาสาฬหบูชานะครับผมก็
ครับ เป็นวันพระด้วย
ใช่นะผมตื่นตอนเช้าก็ไปทำบุญกันเยอะแยะเลยนะครับผมเช้านี้นะ
ครับ
พรุ่งนี้ก็ต่อเนื่องด้วยวันเข้า
ครับผม
ไม่มีผมไม่มี
พรรษา
ใช่
ตังค์ทำบุญละ
ทำบุญมาแล้วครับเมื่อเช้า
ยัง
ยังนะครับ
โดนหวยแดงเมื่อวาน
ก็ถือว่าทำบุญไปแล้วนะวันนี้
อ๋อ ทำบุญให้รัฐบาล
ใช่ ได้ไปนะคะ 5090 นะครับเลขเดิมเลย
ครับโอเคครับ ฝากบอกรัฐบาลนะครับงวดหน้าขออย่ามีศูนย์อีกนะครับ
มา3งวดติดนะครับ
ครับ
ทำไมครับ
เยอะเหลือเกินครับครับโอเคครับ
ผมก็คงร่ำรวยกันไปบ้างนะ
ก็มีคนถูก
นะครับผมก็จะโชว์เขามาที่โอลิมปิกนะครับผมวันนี้ก็เป็นบทสรุปของกลุ่มรอบแรกนะครับผมของทุกกลุ่มนะครับผมฟุตบอลชายนะครับผมก็เริ่มที่กลุ่ม
ครับ บอลชาย
A ผมผลสรุปมีดังนี้ผมก็เป็นทางด้านของสหราชอาณาจักรนะครับผมเจ้าภาพก็พบกับอุรุกวัยผมก็เอาชนะทางด้านของอุรุกวัยไปได้1-0นะครับผมก็ได้ประตูโทนจากเตริตนะครับผมประตูเดียวนะครับผม
ทำไมต้องเลือกประตูโทนด้วย
โทนนะครับประตูเดียวไงก็เรียกประตูโทนไง
ลูกเดียวไง ลูกโทนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนลูกโทนลูกคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่เล่นละ
นั่นแหละ พี่
อ่ะผมไม่เล่นละผมผิดเอง
คืออะไร
ไม่รู้เขา
เขาจะเล่นอะไร
แล้วก็อีกคู่สายเดียวกันอีกคู่หนึ่ง
นี่ จะเล่นอะไรแต่ปรึกษากันก่อน
สายเดียวกันอีกคู่หนึ่งนะผมเซเนกัลนะผมก็เสมอกับทางของ UAE ไป1-1นะครับผมสรุปของกลุ่ม A ผมที่1ก็เป็นสหราชอาณาจักรนะผมที่2ก็เป็นทางด้านของเซเนกัลนะผมที่เข้ารอบไปแล้วก็มาที่กลุ่ม
ครับ
B นะครับผมก็เป็นทางด้านของเกาหลีใต้ผมเสมอกับทางด้านของกาบองไป0-0นะครับผมเม็กซิโกก็เอาชนะทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ไป 1-0 นะครับผมแล้วก็เป็นทางด้านของเม็กซิโกครับเป็นที่1ของสายผมแล้วก็อันดับ2เป็นเกาหลีใต้ผมเป็น2ทีมที่เข้ารอบไปนะครับผมแล้วก็มาที่กลุ่ม C นะครับผมก็เป็นทางด้านของอียิปต์นะครับผมเมื่อวานนี้ก็เอาชนะทางด้านของเบลารุสไป3-1นะครับผมแล้วก็บราซิลนะครับผมฟอร์มเทพมากครับผมเอาชนะทางด้านของนิวซีแลนด์ไป 3-0 นะครับผมก็เป็นที่1ของสายเลยครับบราซิลในกลุ่มนี้ผมที่2ก็เป็นทางของอียิปต์นะครับผม แล้วก็มากลุ่ม D นะครับผมเมื่อวานนี้นัดกันจริงๆนัดกันจืดเลยนะครับผมก็เป็นญี่ปุ่นนะผมเสมอกับทางด้านของฮอนดูรัสไป 0-0 แล้วก็สเปนก็เสมอกับทางด้านของโมร็อกโกไป 0-0 นะครับผมก็เป็นญี่ปุ่นเป็นที่1ของสายนี้นะผมพบกับแล้วก็อันดับ2ก็เป็นทางด้านของฮอนดูรัสนะครับผมแล้วส่วนรอบ8ทีมที่จะเจอกันนะครับผมก็เป็นทางด้านของสหราชอาณาจักรเจ้าภาพนะผมจะพบกับทางด้านของเกาหลีใต้นะครับผมแล้วก็เซเนกัลจะพบกับทางด้านของเม็กซิโกนะครับผมบราซิลจะพบกับทางด้านของฮอนดูรัส
โอ
นะครับผมแล้วก็ญี่ปุ่นจะพบกับทางด้านของอียิปต์นะครับผม
้ บราซิลถึงรอบชิงแน่ จากดู
ความจริงเมื่อวานเนี่ย
อุ้ยเขา ชนะสเปนนะนี่
อืม
แต่ความจริงเนี่ยเมื่อวานเนี้ยถ้าพูดถึงนะดูตามฟอร์มเนี่ยสหราชอาณาจักรนี่ถือว่างานแข็งนะเพราะว่า
อืม
ถ้าชนะแล้วต้องไปเจอคู่ระหว่างบราซิลกับฮอนดูรัส
โอ้ย
ญี่ปุ่นเนี่ย
แต่เกาหลีใต้น่าจะไปเจอบราซิลมากกว่า
ว่าง โอ้คิดว่าจะชนะ <laughs> เจ้าภาพเหรอครับอันนี้ก็ต้องดูไป
ลูกกลมๆลูกกลม
นะครับผม
เออ
ที่มาผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมจะแชมเปี้ยนลีกแชมเปี้ยนลีก
ๆครับ รอบสาม
แชมเปี้ยนลีกรอบ 3 นะผมเอาทีมใหญ่ๆสำคัญด้วยที่รู้จักกันผมก็มีทางด้านของโม
คุณจะไปฉีกเขาไหมครับ ครับผม
ไม่รู้จักครับแต่รู้ว่าแพ้บาเซิลไป 0-1
เออแต่บราซิลเนี่ยรู้จักดีเด็กดีเขาจำฝังใจเลย
ใช่ แต่โมนี่รู้จักแต่บาเซิลคุณรู้จักใช่ไหม
บาเซิลไม่รู้จักทีมลีกอะไร
แพ้ไป 0-1นะผมแล้วก็อันเดอร์เลสนะผมชนะทางด้านของเอรานัสครับผม5-0นี่เข้ารอบแน่นอนนะผมแล้วก็โคเปนเฮเกนนะผมเสมอกับทางของคลับบรูซไป0-0นะผมเซลติกก็ชนะทางด้านของเฮดดิ้งไป2-1นะผมเฟเรบาเช่นะผมเสมอทางด้านของวัสรุยไป1-1
ครับผม
อืม
นะครับผม แล้วก็มาที่กระชับมิตรสโมสรนะครับผมวันนี้ก็มีเตะหลายคู่ที่ดังๆก็มีไกเซอร์สลาเทนก็แพ้ทางด้านของไบเยิร์นมิวนิกไป2-3นะผมเบนฟิก้าก็เสมอกับยูเว่ไป
อืม
ครับ
1-1มุสเตอร์นะผมก็แพ้ทางด้านของดอร์ทมุนด์ไป2-4นะครับผมแล้วก็ปีเตอร์โบโลนะผมแพ้ทางด้านของแอสตันวิลล่าไป0-2แล้วก็นาโปลีนะผมชนะทางด้านของบอกโดไป2-0นะครับผม แล้วก็มีทางด้านของไทยคม FA ครับเมื่อวานนี้นะครับผมมีเตะด้วยกันหลายคู่เลย
ครับผม อ่า
บิ๊กแมตช์เลยนะครับผมก็เป็นทางของบุรีรัมย์พบกับทางด้านของชลบุรี FC เอาผมคู่นี้เจอกันทีไรมันหยดติ๋งๆเลยนะครับผม
แล้ว มันเยอะครับต้องหยด
ใช่นะครับผมมันก็วิ่งกันกระจายครับก็เป็นทางด้านของชลบุรีขึ้นนำก่อนนะครับผมจากนาทีที่8จากทศศักดิ์ใจมั่นนะครับผมเสร็จแล้วผม
ครับ ตักอีกแล้ว
บุรีรัมย์ก็มาได้ลูกตีเสมอจากแฟรงค์อาชิบงนาทีที่47 จากนั้นชลบุรีก็ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจากอาทิตย์สุนทรพิษนาทีที่
อืม ครับผม อ่า
64แต่สุดท้ายครับเป็นบุรีรัมย์ที่กลับมาตีเสมอได้จากโกรันโยโควิชนะครับผมนาทีที่68และสุดท้ายครับเป็นบุรีรัมย์ได้ประตูชัยนาทีที่88จากจอร์จี้นะครับผมก็เอาชนะไปเฉือน
อืม อืม
ชนะ
อันนี้เขาเรียกว่าพลิกแซงพลิกแซงชนะเลยนะเนี่ย
ชลบุรีไป 3-2ใช่นะผมก็ทำให้
อืมจากตามอยู่ตามหลังอยู่สองลูก
ชลบุรีตกรอบไป
อ่า
นะครับผมแล้วก็ส่วนคู่อื่นนะผมมีดังนี้นะผมก็เป็นทางของเมืองทองชนะหาดใหญ่ไป2-1นะผมบางกอกกล๊าสก็เอาชนะโอสถ3-0นะผมพัทยาก็ชนะแพ้เทโรไป 0-1นะครับผมชัยนาทก็ชนะ
ครับผม ครับ
TOT ไป 1-0นะผม BBCU แพ้ทางด้านของราชบุรีไป0-1นะครับผมแล้วก็อยุธยาผมชนะกระบี่ไป 2-1 นะผมชนะช่วงต่อเวลานะครับผมแล้วก็สุพรรณบุรีก็ต่อเวลาเหมือนกันครับชนะทางด้านของบางกอกกล๊าสไป
อืม
2-1 นะครับผมระยอง FC ก็ต่อเวลาครับแพ้ทางด้านของท่าเรือไป2-3นะครับผมแล้วก็อาร์มี่ยูไนเต็ดครับผมถึงกระทั่งดวลจุดโทษกันเลยนะครับผมก็เอาชนะตราดไป4-5แล้วก็อีกคู่หนึ่งครับดวลจุดโทษเช่นกันก็เป็นอินซีเพื่อนตำรวจนะผมเอาชนะวัวชนไป6-5นะผมสำหรับรอบ 16 ทีมก็จะจับฉลากในวันที่ 17 สิงหาคมนี้ใครจะเจอใครก็ดูกันอีกทีหนึ่ง
หลังวันหวยออก1 วัน
ครับ
หวยออกอย่างเดียวเลย โอเค
เนื้อแม่
เอามาที่ข่าวว่า
หัวเขาจะวนเวียนอย่างเงี้ย
ข่าววันนี้มีอะไรบ้างครับ
ข่าวเอาใครก่อน
ครับ เอาคุณนะครับคุณครับ
เอาผมก่อนนะครับก็มีข่าวของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับก็เป็นข่าวของ
ครับผม
เดี๋ยวไม่พ้นเดี๋ยวต้องจับขึ้นมาดู
<laughs> นะ ก็เป็นข่าวของอาเบลัวนะครับอดีต
ครับผม
แบ็คลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูล
ก็ปัจจุบันก็อยู่กับเรอัลมาดริด
ใช่ ครับผม
นะครับผมก็เรอัลมาดริดก็ได้ทำการต่อสัญญาให้อีก2ปีครับผม
อืม
ครับถึงปี 2016 เลยทีเดียว
ก็
ตอนนี้ก็อายุ 29 แล้ว
ต่อสัญญายาวไปเลย
อีก2ปีก็31เราขายทิ้งเลย
แขวนสตั๊ดพอดี
บวกเลขเก่งอ่ะ
แขวนสตั๊ดเลยดีกว่า
โอ้แน่นอนผมเลย
ฮะผมว่าแขวนสตั๊ดเลยดีกว่า
เฮ้ยผมถ้าผมคิดในใจเก่งนะ เพราะผมไม่เคยคิดนอกใจ
ที่นอกใจไม่ได้ มุกนี้ครับใช้ได้ตลอด
ครับขอยืน
ครับผม โอเคผ่าน
ไว้อะไรได้ไหมครับ
ข้ามฝั่งมาที่พรีเมียร์ลีกครับผมสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าครับก็ได้คว้าตัวรอนฟลา
ครับผม ครับผม
นะครับจากฟีนูดมาด้วยค่าตัว3 ล้านปอนด์
เขาคือใครครับผมรู้จักไหม
นักเตะ
คุณอย่าไปรู้จักเขาเลย
เขาเป็นนักเตะชั้นดีอ่ะ
คุณก็ยุ่งกับเสื้อคุณนั่นแหละยุ่งกับทีมหอยทะเลคุณแหละไป้
โอ ย
ฮะ
เฮ้ยผม
สองคนเลยเหรอ
คุณไม่ใช่โดนสองเลย
โอเค
โดนแฟนไม่ฟังรายการอีกเลยแหละ
ไหนวะ นี่ด้วยสัญญา3 ปี
อ่า
วันนี้ไอ้เจ้ารอนฟาเนี่ยรอนฟาต้องออกเสียงรอนฟลาออกเสียงให้ถูกแล้วก็ด้วยสัญญา
อ่า
เห็นไหมผมลืมเลยเพราะคนแซว
เป็นสัญญากี่ปี
เซ็นสัญญา3 ปีค่าตัว3 ล้านปอนด์
อ่า นะครับผม
แล้วพอดีกับ แอสตันวิลล่าก็ปล่อยตัวเจมส์คอลลินให้คุณคอนเวสต์แฮมยูไนเต็ด
เหมือนมาทำแทนกันเลย
ใช่ พอไอ้เจ้ารอนฟลามาก็
ปล่อยคอลลินไปเลย
ปล่อยเจมส์คอลลินไปให้อยู่กับเวสต์แฮม
กลับบ้านเก่า
ทีมเก่าของเขาด้วยสัญญา 4 ปี
คือคอลินมันอยู่ในบัญชีที่เขาโละอยู่แล้ว
ใช่ ครับผมก็
นะ
แค่นี้แหละ เอามากมายข่าวผม เอาสักข่าวไหมล่ะ
ครับมาข่าวที่โรเบโตคาร์ลอสนะครับ
เอาสักข่าวไหมล่ะ
อะไรนะ
แมนยูจะได้แชมป์ปีนี้
อ๋อ อันนี้เป็นข่าวลือที่แบบโอ้
ไม่ใช่เรือธรรมดานะเต้าแบบโด่งๆเลยนะครับ
ลือที่แบบ
โอเคพอแล้วแหละ
ไม่น่าฟังอ่ะ
พอแล้ว
ถ้าไม่ได้ขึ้นมาเจ็บหนักเลยนะ
ได้ครับแมนยูปีนี้ได้แชมป์แน่นอนผมว่า
แชมป์อะไรฮะ
คาริงครับ ต่อไปครับ
มิกกี้เมาส์
อ่ะ แต่ที่ข่าวของโรเบโตคาร์ลอสนะครับก็
ครับ
ล่าสุดนะครับเจ้าตัวออกมาประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยวัย 39 ปี
อืม
แล้วก็จะจัดแมตช์อำลา
อืม
ลงเป็นนัดสุดท้ายนะครับจะเชิญต้นสังกัดเก่าเรอัลมาดริด
ครับผม ครับผม
มาดวลแข่งกับ ทีมที่เขาเล่นปัจจุบันก็คือแอนซีมาคาร่านะครับ
อืม
ก็จะตัดลงจะเล่นลงเป็นนัดสุดท้ายเป็นแมตช์อำลาของเขาก็
ครับ
ตีน อีซ้ายเท้าหนักของเขาทำงานได้ดีตลอดนะครับจนได้รับฉายาว่า ตำนานฟรีคิก banana kick นะครับประสบความสำเร็จกับทีมราชันชุดขาวอย่างมากมายนะครับ ฝากผลงานไว้กับทีมชาติบราซิลนะครับที่125นัดนะครับคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก1สมัยแล้วก็โคปาอเมริกาอีก2สมัย
อืม
ก็ประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์กับสโมสรเรอัลมาดริดเยอะสุด
ครับผมตัวต้น
ครับผม
ผมชอบเอาเขาไปเล่นหน้าเวลาเล่นนิ่มๆเร็วดี
ทำไมครับ เร็วดีนะครับ
<laughs> เท้าหนักเร็วยิงกระจาย
ยิงหนักด้วย
เอาไปเล่นหน้าคู่กับโรนัลโดสมัยก่อนเรอัลมาดริด ที่จริงเขาก็เล่นแบ็คนี่แหละ
เย็นใหญ่
แต่เวลาเล่นเกมเอาไปเล่นหน้าคู่กัน
<laughs> นั่นแหละครับ
ยิงกระจายเลยครับ
เด็กผีชอบคิดนอกกรอบ <laughs>
<laughs> ครับโอเคครับต่อไปครับ
ครับผมมาข่าวที่ของไทยนะครับเป็นข่าวดีนะครับเนี่ยสมาคมลูกหนังไทยนะครับบรรลุข้อตกลงกับแกรนด์สปอร์ต
อืม
แกนสปอร์ต
รู้จักไหมครับ
รู้จักสิครับแกนสปอร์ต
แกนสปอร์ต
ทำเหมือนกับไม่รู้จักเลย
แกนสปอร์ตกินได้ไหม
ก็รู้จัก
สับปะรดมีแกนกินได้
โอ้โห
<laughs> คิดได้ไง
โอเค
โอ้โห
เล่นนะกล้าเล่นมากเลยนะ
การ
หน้าด้านมากเลยมุกนี้
นะครับล่าสุดนะครับก็ได้เข้ามาตกลงเป็นผู้สนับสนุนทีมชาติไทยนะครับชุดแข่งขันของทีมชาติไทยนะครับตั้งแต่เยาวชนถึงชุดใหญ่เลย
อืม
มีสปิริตมีแกนสปอร์ต
อืม ถูกต้อง
ครับผม
แต่ไม่ได้ค่าโฆษณานะ
ด้วยสัญญากี่ปีครับ
ตอนนี้ยัง สัญญารวดเลย5 ปี
อืม
ก็วงเงินสนับสนุนยังไม่เปิดเผยนะครับแต่เขาบอกว่าเยอะกว่าของไนกี้ที่ได้รับอยู่
อืม
ก็จะประเดิมในชุดแข่งขันของชุดฟุตซอลไทย
ก็ต้องคุยแล้วแหละ
ที่จะไปเก็บตัวเดือนสิงหาเดือนนี้
อืม แข่งฟุตบอลฟุตซอลโลก
ใช่ครับผม
ปลายปี
ก็ฟุตซอลไทยก็จะได้ประเดิมลงก่อน
เขายังแข่งกันเขายังแข่งกันอยู่ฟุตซอลโลก เงียบมากเลยโปรโมท
พอจะมีหน้ามีตาเอาเงียบกับฟุตซอลนี่แหละ
ครับผม
พอจะไปหากินกับเขาได้หน่อย
เห็นเขาโปรโมทเงียบมากเลยผมก็รู้เขายังแข่งกันอยู่เปล่า
อ๋อที่คุณพูดก็คือประมาณว่าไม่ค่อยได้ยิน
<laughs> โปรโมท
เออ
โปรโมทกันเงียบมากเลย
เงียบมากอ๋อก็ยังไม่ใกล้ไงเดี๋ยวใกล้ๆนี้
คือต้องรอให้โอลิมปิก drop ลงก่อน
โอเคโอเค
อ๋อ โอเค
drop ลงสักกี่เดือนดี โอเคครับ
เอาที่ข่าวอื่นครับ
ข่าวอื่นนะครับก็เป็นข่าวดีของแฟนบอลทั้งแฟนสาวกสีแดงแล้วก็สาวกสิงห์บลูนะครับ
อ่าทำไม
ก็
อ๋อ
ครับผม
มีข่าวดีนะครับปีหน้านะครับ
ปีหน้า
สิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับก็ออกมา confirm แล้วว่าปีหน้า
อืม
แน่นอนครับจะจัดศึกอภิมหาโปรเจกต์แน่นอน
โอ้โห
อืมนั่นคือ
เชิญทั้งสองสโมสรเนี้ยมาเตะที่ประเทศไทย
โอ้
โอ
อ๋อที่เขาเคยพูดไว้
้
เปิดเผยไว้แต่ตอนนี้เขาบอกว่ายืนยันละช่วง
อ่า
2-3 เดือนเนี่ยจะได้คำตอบที่ชัดเจนจากสอง
อืม
สโมสรนี้
ว่ามาไม่มา
เพราะ
อ๋อ
ว่าเขาก็ต้องการที่จะฉลอง บริษัทของสิงห์คอร์ปอเรชั่นครบ80
อืม
ปีด้วย
อื
อืม
มโหถือว่าเป็นโปรเจกต์
ก็ต้องจัดยิ่งใหญ่
มีมานานแล้วเหรอ
ใช้เงิน
จริง
สิ่งมีมานานแล้ว
80 ปีเลยเหรอ
ครับคุณยังไม่เกิดอ่ะ
คุณเคยกินไหมเหรอเมื่อชาติที่แล้วคุณก็กิน คุณก็เกิดมาชาตินี้คุณก็กินสิ
โอเค เออ
80 ปีฉลองยิ่งใหญ่นะครับวงเงินในการจัดงานนี้ อยู่ที่ไม่ต่ำกว่า100 ล้านบาท
สนามแตกแน่
แต่ครับโดยเฉพาะแฟนสาวกสองทีมนี้
เขาทำดีอยู่ไม่แตกหรอกสนามอะ <laughs> ขอคืนมากเลย
จัดที่ราชมังแน่นอน
แน่นอนครับสนามใหญ่
หน้ารางก็รถติดนะครับ
<laughs> อ่ะก็รอดู
ถ้าจะมาจริงแล้วก็มี
ยังไงก็ต้องรอ
confirm
confirm ยืนยันว่าความเป็นไปได้สูง
เอาแล้ว บาซ่าล่ะ
ครับผมบอกว่าเขาบอกว่าปีหน้ามันจะเป็นช่วงตารางที่ ฟุตบอลไม่มีแข่งขันเยอะ
อืม
ฟุตบอลโลกก็ไม่มีเตะแล้วปีหน้าอะไรเงี้ย
อืม ใช่แล้วผมก็มีสิทธิ์ได้มานะ
ใช่ครับ
ยังไงก็ต้องเพราะว่า
ดีกว่า
ทั้งเชลซีและแมนยูนี่ก็เป็น partner ของทางด้านของ
ซึ่งคอร์ปอเรชั่นที่เขาจับเป็นมือ
บาซ่
บา
พันธมิตร
ามาดริดนี่เป็นทางด้านของช้าง
ซ่าเรอัลมาดริด เขาจะมาไหมตกลง
ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาบอกว่าจะมาอยู่
ถ้าสองสมุทร
อาจจะมีแบบ
สโมสรอะไรสโมสรหนึ่งไงที่ไปชวนกับเอเวอร์ตันไง
ช้างจั บมือกับสิงห์
น่าจะให้สองทีมนี้มาชนกัน
ฮะ
สี่ทีมเป็นแบบว่าบอลสี่ทีมไป
เตะกันสี่ทีม
โอ
เลยโอ
สี่เศร้าโอ้
้ ย
้คุณ
ยสนามแตก
เต็มแน่ผมว่า
เต็มแน่
ผมว่าบาร์ซ่าเรอัลมาดริดสิงห์
น่าจะมันนะ
ใช่
แมนยูสี่ทีมเตะสี่เศร้านะ
แล้วคิดว่าคนไทยจะซื้อบัตรทันคนเมืองนอกเหรอ
หรือจะไม่เหลือเลยนี่เหลือแต่บัตรแมนยู
ทำไมครับ
บัตรผี
บัตรผี
ผมว่าบัตรผีหายากมากแล้วคุณ
จริงบัตรผีจะเต็มหน้าสนามเลย
นะครับ
เถื่อนเนอะ
เถื่อน
ผีจะเถื่อน
โอเค
โอเคหมดยังครับ
ครับผมหมดแล้วครับ
มาแล้วนะครับผมวันนี้ก็ปิดท้ายที่โปรแกรมมีเตะด้วยกันสำคัญ1คู่กระชับมิตร
ครับผม กระชับมิตร สอง
7 โมงเช้านะครับผมที่ว่าคู่ใหญ่เลยก็เป็นทางด้านของ
ครับผม
RA Galaxy นะครับผมก็พบกับทางด้านของ
เปิดดูกันเลยครับ
Real Madrid
เตะไปแล้วหรือยัง
7 โมงเช้าพรุ่ง
เจอ
พรุ่งนี้
นี้ครับ
จะบึงชาพรุ่งนี้ครับ
อ๋อพรุ่งนี้
7 โมงเช้านี้จะเตะทำไมอ่ะ
<laughs>
7 โมงเช้าพรุ่งนี้
คือสับสนเรื่องเวลาไง
ไง พรุ่งนี้7 โมงเช้าก็ตื่นมาดูกันได้นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกับพวกเราใหม่3คนครับผมเช่นเคยกับรายการ
ครับผม ครับ ครับผม รักบอล
Rakball Live สวัสดีครับ
ไลสวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.